มาแนะนำ puzzle เล็กๆ เกี่ยวกับทุ่นลอยน้ำทั้ง 7 แห่งบนน่านน้ำฟองเทนนะครับ วิธีแก้ puzzle นี้ก็คือ เราต้องทำการกำจัดศัตรูที่ยืนอยู่บนทุ่นแต่ละแห่ง และไปยังจุดเรียกเรือกลางทะเลครับ ตามแผนที่แสดงให้เห็นดังภาพเลย หลังจากนี้จะมีคลิปไกด์แบบเร็วๆในการแก้ไข puzzle แต่จะไม่มีการกำจัดศัตรูนะครับ เพราะว่าผมทำไปเรียบร้อยแล้ว เชิญชมครับ หากล่องครับผม โอเค เรียบร้อยแล้ว
The wind rises.
อุ้ย มีให้โดดด้วย เอ๊ะ เป็นที่เรียบร้อย อย่าลืมไปทำกันนะ
Take it and have fun.
ครับ